เฮ้ย สัตว์ เอาเอาศพเพื่อนมาก่อนได้เปล่า
เขาแลบ
ดึงไม่ขึ้นว่ะนะหน่วงจัดเลย
สีขาว
เล่นเลยเล่น ปั๊มโอยะมีใครว่างเปล่ามาช่วยหน่อย หายหมดจอด
ตรงไหนพี่
ปั๊มปั๊มตรงปั๊มโอยะ สองศพสองศพสองศพเร็ว
ๆไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ชุบได้เปล่าเอาชุบไปไกลจอด
ชุบแล้วชุบแล้ว
มันนานเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยผมเองห่อไม่ดิไม่ได้เก่งทำหมาไอ้เหี้ยเลยห่อมันนี่พี่จอน
อันนึงน้องพี่ไม่มีหอม
มึงมาดิมึงมาดิมึงมาหยุดกูดิพูดไม่หยุดไอ้สัตว์เท่ไม่หยุด
ใครมาวะไม่มีวะ
มีแต่เปย์อะ
เปย์เดี๋ยวน้อง
ห่อมีแต่ต้องไปเบิกกระหลัดกลางอะไปป่ะ
ไปไปนะผมเอาผมเอา
ไปน่าจะทันอยู่
ไปไปไป
โอเคไปไปไปกระหลัดกลางเร็วด่วนๆเลย
กูแม่งเองไอ้เหี้ยเนี่ยขับโก้โชว์สาวไม่ดู skill ตัวเองเลย
โอ้ยวะสองตัวว่ะเซิร์ฟ
แค่จัดไม่มีรถด้วยตอนเนี้ย รถคันนี้รถคันนี้ใช้ใช้ป่ะ
อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อน
โลโลนี้สองศพนะตรงนี้สองศพมานี่เซิร์ฟ
เออเออแป๊บนึง กูหน่วงอยู่กูหน่วงอยู่ เซิร์ฟมา
เอาเอาเอา
เฮ้ยเชี่ยกูได้ยินเสียงคนแทงกันอยู่เซิร์ฟ
อาแปดอ่ะ ผมไม่มีอาแปดอ่ะ
มี
ต้องโทรหาจุก
มีคนมีคนแทงอยู่มึงไปดูดิเซิร์ฟ กูลองห่อกันไม่รู้ทันหรือเปล่าไง
ไม่ศพหนึ่งนะนะได้ไม่ศพหนึ่งเร็ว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 
โอเคโอเค ไม่ทันในเซิร์ฟไม่ทันเซิร์ฟ
มากระลาดกลางดิมากระลาดกลางดิมากระลาดกลางดิไอ้สัตว์กูจะโจด
เซิร์ฟไม่ทันเซิร์ฟ
กูไม่โจด มากระลาดกลางมากระลาดกลาง
ใช่กูเองกูเอง
ไม่เมื่อกี้ผมขึ้นรถไปแล้วรถรถมันไม่มองไม่เห็นใครเลยอ่ะผมเลยไปเก็บแล้วมาเบิกใหม่นะพี่
ไอ้จุกมารับเดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบห่อแม่งใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
เอาเลยไอ้เซิร์ฟกูมีชุบ เอาตรงไหนเออมึงเลือกที่
แล้วเรื่องรอรอรอไอ้พวกมันเนี่ยไอ้เหี้ยเบิกรถอยู่เนี่ย
เขาบอก bug อ่ะเห็นเขาพูดอยู่เมื่อกี้
อ๋อเขา bug เหรอ โอเคโอเค
เนี่ยรถมาแล้ว
เนี่ยจุกมาแล้วนะเน่เน่เน่กว่าคนตัวนี้เน้นตัวนี้จุกเน้นตัวนี้ระวัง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 
เดี๋ยวกูช่วยจอร์จก่อนนะ
เยอะว่ะได้ได้ได้
หัวแล้วไม่ใช่เหรอวะ
หยุดหยุด
ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดมีกล่องจูนป่ะ
มีเหรอกล่องเดียว
ขอได้ป่ะ
ได้
จูนสามสี่อ่ะ
จูนใหม่เหรอ
อืมเคี้ยโคตรกากไอ้สัส
ต้องไปเลเบลอ่ะต้องไปเลเบลอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่กล่องอยู่เลเบล
เอาอยู่นู้นอยู่นู้นเพื่อนโดนเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้เบิร์ดเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ราชาเซิร์ฟหลวงจำไว้น้องราชาเซิร์ฟหลวงไอ้เจ๊ได้ไม่มีเหี้ยอะไรหรอก
ต่อยตึงหรือเปล่า
มาละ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 แมคโดนัลด์แมคโดนัลด์วิเทอร์เฟลแมคโดนัลด์วิเทอร์เฟล
โอ้โหแทงไม่เข้าแทงไม่เข้าแป๊บมันแทงไม่เข้าเลย
ไม่เข้าอ่ะ
เอาตลอดเอาเฮ้ย
เดี๋ยวอาวุธเดี๋ยวอาวุธ
ไอ้ยิงหงายท้องเลย
ไอ้เซิร์ฟอยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่ผมอยู่นี่ลงอยู่ข้างลุงเนี่ยลุงเห็นโต๊ะปะ
ไม่มึงหารถไปดิรถกูไม่ขับแล้วมึงเอา อาร์ แปด มาได้ปะ
เดี๋ยวดีดีเอาศพไอ้นี่ไปอุ้มดีเอาต้องเอาไอ้นี่ไปอุ้ม
ไอ้โจไอ้โจไอ้โจ
โอเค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 
อยู่แล้ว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 
โอเคโอเคคุณตำรวจไปไปส่งช่วยคนเจ็บก่อนดีกว่าครับช่วยคนเจ็บก่อนดีกว่าคนเจ็บสำคัญกว่าครับคุณตำรวจไปเถอะไปเถอะทำตัวดีๆครับคุณตำรวจไม่มีปากเลยทีนี้ไม่มีปากเลยเงียบกิ๊บ
ไม่ครับ
มึงไม่ต้องหลอกกับกูครับมึงโดนกูต่อยหน้าแน่แค่นั้นแหละ
เฮ้ย
มันนี่เหี้ย
เอาเลยเอาเลย
แอ๊กก่อนแอ๊กแอ๊กต้องไปอยู่ในหลุมอย่างเดียวมึงอะ
ไอ้เหี้ยทุบตัวอย่างทุบพับเลยอยู่ไหนนะผมมองไม่เห็นเลย
ฝั่งนู้นแล้ว
เฮ้ยมึงไม่ตายวะเออตายแล้วหอมนี่เอาดิเอาไปดิไอ้จุกไอ้จุกมาตลาดกลาง
ไอ้เซิร์ฟไปเอาเซิร์ฟมาเอาเซิร์ฟ
ไหนไหนไหน
นี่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 
ไม่ไม่ผมจะไปกับลุงไปช่วยเพื่อนดิเอาห่อมันไปเลยใครขับได้
ได้เดี๋ยว
กูห่อแล้วกูห่อแล้ว
มันน่วง
มันน่วงอ่ะ
มันน่วงอ่ะเซิร์ฟ
ซิกตี้ซิกจะเอาปะล่ะให้ซิกตี้ซิกก็ได้ทางเขาก็อุ้มกันเป็นนะ
มันกำเหรอตอนเนี้ย
โอ้
อะไร
อะไรอ่ะ
มันเทคสองมันมัน
อะไรเค
มันห่อไปแล้ว
อะไรอ่ะอันนี้
นานแล้ว
โรเบิร์ต
จะจับ
น้าน้าจกอ่ะ
มึงก็ต้องเตือนเปล่าวิ่งมาถึงวิ่งใส่เลยเหรอเทคสองด้วยเนี่ย
อ่าถูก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 
ถูกอยู่แล้ว
มันถูกอยู่แล้วมัน
แล้ว
ร้องถูก
ตอนนั้นกูวิ่งกูห่อไปแล้ว
ไปตั้งนานแล้วด้วยเคสเนี้ย
อย่าอย่าอย่าจกกันเลยอย่าจกกันเลย
อ่ะแล้วเคสไม่ไล่ด้วยดูดิ
หมอหมอมาไปเร็วหมอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่อยู่ในมันเทคต่อ
มันเทคต่อมันห่อไปแล้ว
นานแล้ว
มันห่อไม่ติด
นานแล้วใช่มัน
ใช่ห่อก่อนมาอันนี้จริงจริงจริง
หลายนาทีแล้ว
ไม่ไม่แล้วแล้วแล้วมันไม่ขึ้นเหรอชุบก่อนไหมชุบแล้วให้
รีเมคไหมล่ะถ้างั้นอ่ะรีเมคป่ะให้รีเมคป่ะ
ใช่เมื่อกี้ห่อไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวชุบแล้วแทงอีกทีหนึ่งแล้วห่อก็ได้
ผมผมไม่รู้กี่รอบแต่น้าห่อไปแล้วจริงครับ
ใช่ใช่
แต่ห่อไม่หายใช่ไหม
ใช่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาห่อให้มันหายไง
เหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยเนี่ยได้แล้ว
มึงทำลุงกันทำไม
ได้แล้วอ่ะได้แล้วอ่ะ
ใจเย็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็น
นายอย่าจก
ไม่ได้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 
ห้ามจกเหรอโอเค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 
ห้ามจกผมยืนอยู่นะ
โอเคโอเคโอเคไม่นับไม่ไม่เอาแล้วกัน
อ่าผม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 ถอนนะผมถอน
ขอไปก่อนแล้วกันนะ
ไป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 
เฮ้ยแล้วกูกดออกมาแล้วมันยังเข้าไปอยู่นั่นน่ะมันเป็นอะไรวะ
เออเอารถมาดี
มาปล้นเนี่ย
ไม่มีรถลุงไอ้จุกมันไปไหนอีกแล้ว
กาลกลางเป็นอูรุ
ลุงมีละคันหนึ่งไหมอะไรก็ได้ที่เราขับกันได้
ไล่เลยไล่เลยไล่เลยสี่ประตูคันนั้นน่ะไล่เลย
เฮ้ยมันไปเอายากันมาจากไหนเยอะแยะวะดีจีสกอตเนี่ยก็คราฟได้ไงอ่ะ
ไม่ไม่พวกเราแทบไม่ได้ใช้เลยอ่ะตอนเนี้ย
ก็ใช่ไงเมื่อกี้แม่งก็มีศพเมื่อกี้ไปหามาจากไหนวะ
นายให้ผมไปด้วยแม่
ไปดิไปดิ มึงขึ้นรถกูได้ปะตอนเนี้ยลองขึ้นดิ
ขึ้นไม่ได้โอ้โหหน่วงจัด
ลองขึ้นใหม่ลองขึ้นใหม่
โอ้โหไอ้เหี้ยน้าไปก่อนเลย
แป๊บนึงซ่อมรถก่อน
ผมออกโคตรไกลอ่ะนะผมเกิดบนหลังคานู่นเลยอ่ะ
แต่ออกในเมืองใช่ไหม
แต่แบบโคตรหน่วงอ่ะนะ ตอนนี้ผมยังไม่ยังไม่มีบัตรนะครับ
เออ
อันนี้อันนี้เราจะเจอกันที่ไหนคะ
ต้องไปเอาบัตรก่อนต้องไปเอาบัตรก่อน
สัตว์ ต่อยไปเลยต่อยไปเลยต่อยไปเลยไปทำอาวุธมาต่อยกับกูนี่ไปไปทำอาวุธ
ข้างหลังข้างหลังไอ้โชค
นะปล่อยมันไปดีกว่าให้ให้มันไปทำอาวุธมาแทงเราดีกว่า
เอามันนอนแห้งอยู่ตรงนี้ก็ได้ กูไปเก็บรถก่อน โอเค
นะ
เก็บรถดิไปเก็บรถไปเก็บรถไปเก็บรถ
คุณหน่อยสินะ
ไปเก็บรถ
อย่าคือในที่สุดก็ได้ไปกันนะดีนะ
เอาหน่อยเอาหน่อย เราเรามีเคสเยอะปะ
ต้องผมช่วยเลยอ่ะหกเคสต้องบอก
โอเคโอเคโอเค
สักหน่อยไหม
เด้งก๊อต เด้ง
เอ้ยขา
ไอ้ยมึงดักดักดักแชทดิดักแชทรัวๆเลยว่าตรงนี้มีสองสองเคส ให้ซิกตี้ซิกกับเสาร์อาทิตย์มาเอาเราต้องไปช่วยเพื่อน
เอ็กสองเหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเพิ่งเพิ่งตีเมื่อกี้เลยครับ
เอาไปได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
นั่นเดี๋ยวไปส่งเอาเอาเปไปส่งมันไหม
ไม่กูห่อเลย
ผมไม่มีห่อห่อหมด
กูให้กูห่ออยู่อ้าวไม่ห่อไม่ติดอ่ะเพิ่งตายนี่เอ่อใครวะเนี่ยพลอยเหรอพลอยเด้งหน่อยดิพลอย ไม่ติดว่ะไอ้ก๊อต
เอาให้ผมห่อไหม
เออ
เอาห่อไม่ได้ทำไมห่อไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยงงเหมือนกัน งงว่ะ ไม่เป็นไรห่อนี่ก่อนก็ได้แล้วก็เปเปคนนั้นเปพลอยไปห่อผู้ชายก่อนก็ได้ กูไม่มีเปแป๊บนึงกูซื้อก่อน ก๊อตขึ้นรถก๊อต
แป๊บนึงนะครับคุณตำรวจมันห่อไม่ได้อ่ะ ได้มันจะไปนานแล้วอ่ะคุณตำรวจใจเย็นใจเย็นครับ
ได้ได้ได้
รอรอ
ผมรอขึ้นรถก่อนนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูขับเองก๊อตกูขับเองลงไป
ไล่สามคัน
ซิกตี้ซิกเสาร์อาทิตย์มีใครว่างปะครับ
ค่ะค่ะว่างค่ะ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหน
บ้าน เจ เค ค่ะ
เอ่อเอาศพไปอุ้มหน่อยครับหน้าบ้านเลยน้ำมันผมหมดแล้ว
โอเคค่ะโอเคค่ะ
อันนี้อันนั้นพลอยใส่นะหัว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 สกอต
นี่นี่นี่
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้เปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานั่นไปก่อนเอา
ที่นะ
หนูมีถุงศพอะพี่เอาไปหน่อยเผื่อหนูเกม
อ่าโอเค
เลขเลขอะไรคะเลขอะไร
สามหนึ่งศูนย์ครับสามหนึ่งศูนย์
ต้องอุ้มเคสเดียวอุ้มเคสสองเคสไม่ไหว
ไปเลยไปเลย
ที่น้าอุ้มอยู่นะพลอยใส่
อ่ะกูถือพลอยใส่อยู่เหรอ
ใช่
กูไม่รู้
ใครอ่ะ
มันดิมันดิ
เหี้ยกับปะ
ตัว
กับปะ เหี้ยนี่ตัวปากดีนี่ฟาด
ตายละ ลุกยังไงก่อน
ได้นะ นะขึ้นรถไปเลยนะนะไปเลยนะ
หน้าหน้าบ้าน เจ เค ครับหน้าบ้าน เจ เค ด่วนๆเลย หน้าบ้าน เจ เค ด่วนๆเลยใครอยู่ใกล้เออใกล้ๆมาเลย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  สี่คนไหวไหวไหวสี่ห้าคนเอง
ระวังเหยียดคนระวังเหยียดคนครับระวังเหยียดคน
ไหนกันตอน
หน้าบ้าน เจ เค หน้าบ้าน เจ เค สกอตเพียบเลยนะ เอา
แล้วรีบขับมา
หน้าบ้าน เจ เค สกอตเพียบเลยนะ
อยู่ไหนครับนะ
หน้าบ้าน เจ เค หน้าบ้าน เจ เค เลยทางเข้าเลยด่วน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  ทางเข้าเลยทางเข้า เจ เค
ทางไปอำนวยทางไปอำนวยอยู่ทางไปอำนวย ทางไปอำนวยมาแต่งมาแต่งดำมาแต่งดำอำนวย
ก็ปล่อยปัดไป
มาแล้วครับ
ตรงไปตรงไป
เคสเปย์อะไรกันขนาดนั้นวะ
มาบอกเรื่อย
อยู่หน้าบ้าน เจ เค ค่ะตอนเนี้ย
แม่งเอ้ยแค่เปย์เอง
น้ำน้ำเหมือนโดนตะโกน
เออ
น้ำมาดิน้ำบ้านหัวใจน้ำน้ำน้ำหัวใจ
ๆตีบ้านหัวใจมันโซนมันโซน
แล้วกูติดแล้วไอ้เหี้ย
บ้านหัวใจบ้านหัวใจกำลังผ่านบ้านป้นเลย
รอรอเปลี่ยนรอฝั่งให้หน่อย
ไหนแล้วอยู่ไหน
แท็กชมพูใช่ป่ะแท็กชมพูใช่ป่ะ
พี่ตีข้างหน้าใช่ใช่พี่
เจอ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 มันขึ้นเขามันเลี้ยวขึ้นเขาเลี้ยวขึ้นเขา
เก็บหอยพี่ตีเก็บหอยร้อยโล
ควันมันขึ้นควันมันขึ้น
น้ำมันอ่ะ ใครสลับกับ
ตรงไหน
เฮ้ยมันชนเพื่อนเพื่อนมันอยู่บาร์เลยขึ้นเขาไปแล้ว
ยังยังค่ะ
เฮ้ยพี่เราพี่เรา
เฮ้ยเดี๋ยวกูปล่อยให้มึงเลิกตามได้ไหม
ไปบ้านอินเวดค่ะไปบ้านอินเวด
แม่งเอ้ยก็เห็นเนอะว่าเป็นเปมึงก็เห็นอยู่เนอะ
ใจหน่อยหน่อยแท็กชมพูเออแหละ แล้วดับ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 แล้วเพื่อนมันมาแน่มัน
ตรงไหนตรงไหน
ว่าเจ็ดว่าเจ็ด
คนอยู่แถวหน้าบ้านอินเวดนะตอนเนี้ย
โทษครับผมไม่
ขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อย สามหนึ่งศูนย์ ไม่เอ๋อหรอกเอ๋อไปก็ไม่มีอะไรเสียเนี่ยเปเนี่ยโอ้
นะแค่อยากพาหนูไปเที่ยวใช่ไหม
แลกกันไหมครับ
โอ้ยไหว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 นั่นน่ะไปไล่เคสดินั่นน่ะเขาไล่กันอยู่น่ะ
แค่ผมไล่น้าแทนแล้วกัน
มึงเอาอีกเหรอเปนะเว้ยเปเพื่อน
ตอนนี้มันหาใครไม่ได้แล้วครับต้องเอาหมดเลยตอนนี้
โอ้อ่ะกูขับออกเมืองมึงไม่ต้องตามกูนะ
เขาหาใครไม่ได้จริงๆหรอนะ
แม่งเลยเหลือจะเชื่อ
เคสอุ้มกันอย่างเยอะ
เฮ้ยไปเรเบลทั้งเออถูกแล้วนี่ก็ไปได้นี่หว่า ไอ้จิมเหรอ
ผมเองผมเองผมเอง
เออกูเติมน้ำมันที่อ่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ของเราเหลืออีกสองเคสมาที่ผมเห็นอะ
เออ
อ่ะเหลือเคสเดียวละเพราะว่าผักชีมเออไปละของเราอะ
โอเค
เหลือเคสเดียวละ
ไอ้ผักนั้นนั้นลุงเริงชัวร์แล้วล่ะถ้างั้นน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วเคสนี้อยู่ไหน
กำลังตามอยู่ไม่รู้ว่าของใครนะ
โอเคโอเคไม่เราเหลือเคสเดียวแล้วไอ้ผักเออไปแล้วเหลือลุงเริงแล้วเนี่ยถ้างั้นน่ะ
ลุงเริงเคสเนี้ย
น่าจะไม่ทันเดี๋ยวไม่เกินห้าทีด่วน
ลองดูลองก่อนลองก่อน
เจอแล้วอยู่ยอดเขาคันนึงโดดลงมาละโดดลงเขามาได้
โอเครู้เรื่องเห็นแล้วเห็นลุงทอมแล้วเห็นลุงทอมแล้ว
ทหารเดิม
เฮ้ยเจอเจอเจอขึ้นบนยอดขึ้นบนยอด
บนยอดเหมือนเดิม
บนยอดบนยอดเฮ้ยมันหนัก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 เร็วเร็วเร็วมันหนักเลย
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
อยู่ในร่องอยู่ในร่องอยู่ในร่อง
โอเคโอเคโอเค
เออดักไว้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 ใครอยู่ข้างล่างดักไว้
อยู่ดักอยู่ดักอยู่
เฮ้ยมันหล่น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 
อยู่ปิด
รถมันพังรถมันพังรถมาแย่งศพคนหนึ่งล็อกรถด้วยล็อกรถด้วยสวยชุบเลย
ชุบชุบเลยชุบเลย
ชุบเลย
สวยสวยสวยเฮ้ยมันตายอุ้มห่อดิห่อสวยดิห่อสวยดิ
ขอโทษนะครับเมื่อกี้เหินเหินมามันไม่เห็นนะครับเบรกไม่ได้สกอตโทษที
sorry ครับ sorry จังหวะเหิน
โทษทีนะเมื่อกี้มันเหิน
มันเบรกไม่ได้
มันเบรกไม่อยู่อ่ะ
เหนื่อยชิบหาย
ไปนั้นปล่อยเขาไปเลยไม่ต้องห่อเขาแล้วปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับนะ
ขึ้นมาลุงเลยขึ้นมาขึ้นมา
แล้วเกือบห่อแล้วเมื่อกี้
sorry นะ
รอดเว้ย
รอดแล้ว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 
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยเล็กไอ้เหี้ยเคสใครเนี่ย
ไอเริงไม่มีบัตรเหรอ
เออยังไม่ได้ไปเอาเลยครับมีครับมี
เฮ้ยใครเนี่ยไอจิมเหรอไอจิมเจอเจอเมืองเมืองบนเจอจิม
โอเคพี่
กระลาดกระลาดกระลาดเดี๋ยวกูมีศพคอยใส่อยู่
ขึ้นโคเคนมาพี่ตี
ล็อกรถไว้ด้วยจิมชุบแล้วเฮ้ยไม่ล้มวะมียาเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
ตายแล้วตายแล้วเอาเลยเอาเลย
โอ้โหนี่มันจังหวะซ้อม
ไปไปเอาบัตรก่อน
เออแล้วว่ะไอ้เหี้ยทำดีมากเว้ย
ไอ้เหี้ยลุงเออ
เฮ้ยแต่ของลุงรู้สึกเป็นเปย์มั้งนะ
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่
งั้นแปลว่าลุงไม่กดเคสตอนแรกเพราะมันไม่มีเคสลุงขึ้นเลยเว้ยกำลังไปเลเบลกำลังไปเลเบล cover หน่อยเอาลุงเริงไปเลเบลอยู่
แจ้งไหนโดนลูกอยู่ไหมครับ
ตอนตอนนี้จิมเบจิมเพิ่งเพิ่งให้จิมเบอุ้มพลอยใส่ไปเมื่อกี้ฟังนะมึงมึงลงไปเอาบัตรเดี๋ยวถ้าเจอกูจะยิงมึงวิ่งไปที่ตู้เลยไม่ต้องสน
ผมจะเก็บไม้ด้วยพวกเราพวกเราพวกเราได้
ไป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 
ของอ่ะ
ผมเลื่อนหนึ่งนาทีพี่เมื่อกี้เราโถมอะโถมจัดอะ
ผมคนเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
กูต้องรีตัวก่อนวะ
เดี๋ยวผมไปกับเจ้าก็ได้นะ
เออเอาลุงเริงไปที
ผมผมมากับไอ้นี่ผมมากับอา
มาโห
เอมาโหใช่ใช่ใช่
แต่กูต้องไปรีตัวไง
น้ามีคนโดนเพิ่ม
งั้นนะไปไปส่งผมตลาด
เออเออ
ผมผมก็ต้องรีเหมือนกันนะ
ไปที่ไหนดีวะ
โรงพยาบาลน่าจะดีสุดอะ
อืมโคตรมันอะไอ้เหี้ยไล่เคสเพื่อนอะอย่างมันอะมันต้องชนอย่างเดียวไง